อ่ะเดี๋ยวนี้จะให้ดู บริเวณที่เขาทำนาเกลือนะครับ เห็นไหม อันนี้คือเขากำลังอยู่ในช่วงที่เขาแช่น้ำ แช่น้ำเค็ม เดี๋ยวเราก็ไม่ค่อยรู้กรรมวิธีของเขาหรอกแต่ว่า จะให้ดูโดยคร่าวๆนะวิถีชีวิตของ ชาวนาเกลือให้ดูนั่น อันนั้นคือบริเวณจุดที่ เขาเก็บเกลือนะผลผลิต เห็นไหม นู่น ฉาง ถ้าถ้าข้าวเขาก็จะเรียกยุ้งฉางแหละแต่ว่า ไม่รู้เกลือเขาเรียกอะไรเกลือเขาก็น่าจะเรียก ฉางฉางเกลือ <coughs> ข้างๆนี้จะเป็นบริเวณ ป่ากงกลางนะ เฮ้ยมีปลาด้วย อันนี้เราอยู่ที่ สมุทรสาครโอสมุทรสงคราม อยู่สมุทรสงครามนะครับ เฮ้ย เก็บได้เกลือ ใครทำเกลือตกอ่ะ เนี่ยเห็นไหม เม็ดเกลือ เฮ้ย หรือว่าเราจะเอาเกลือไป เนี่ยน่าน่าจะเขาขนมาแล้วมันทำหล่นอ่ะ ว่าช้างเขาอยู่ตรงนั้นอ่ะ แต่มันไม่มีใครอยู่เราไม่กล้าเข้าไป กลัว เขาว่าเราบุกรุกนะหรือว่าเราจะขโมยเกลือนี้ เนี่ยอันนี้เกลือนะครับเกลือ เกลือแบบ เม็ดใหญ่ๆเลยอะ น่าจะผ่านจากการทำนาเกลือตรงนี้แหละ เนี่ยดูไอ้นั่นคือ เขาเรียกอะไรนะรถบดเกลือ รถบดเกลือไกลๆนู่น แต่ <coughs> เขาน่าจะ ต้องรอเปิดน้ำออกอ่ะ อืมก็เป็นแหล่งผลิตเกลือที่ค่อนข้างใหญ่นะบริเวณจุดนี้ เดี๋ยวเราจะให้ดูตรงนี้ใกล้ๆมาดูตรงนี้ ที่จริงมันก็ต้องมีระยะเวลาที่เขาแช่น้ำกี่วันนะ เขาจะทำเป็นแบบ พูดง่ายๆก็เหมือนเหมือนนาเลยอะเหมือนคันนา ความลึกก็น่าจะสักประมาณศอกหนึ่ง หรือว่าไม่ถึงอันนี้ อันนี้บริเวณทางเข้านะครับเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูด้านในไป อันนี้จะเป็น ดอกเกลือนะครับ เนี่ยมาดูใกล้ๆเนี่ยหน้าตาจะเป็นนี้ เกลือสดๆมันมันมีน้อยนะขออนุญาตใส่รองเท้าเข้ามาเลยเลย เนี่ยอันนี้คือบริเวณที่เขาเก็บดอกเกลือนะเดี๋ยวจะไปดูฝั่งนู้นน่าจะเป็น เม็ดที่มันใหญ่กว่ากันนะ เค็มอ่ะ
จะละลายช้าหน่อยแต่ว่าเพิ่มนั่นละ เดี๋ยวหายนี่ก่อน
อันอันนี้เขาเรียกอะไร
อันนี้เลือกเม็ด
เม็ดเกลือ เกลือเม็ด อ๋ออันนี้มันจะเม็ดเม็ดใหญ่กว่า จะให้ดูตรงนี้ จะดู เนี่ยหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้เลย มันจะตกผลึก
เม็ดเกลือ
เกลือแล้วมันก็จะเป็น
โห
ของแท้
แบบ
หวานไหมเนี่ยชิมดูหน่อย
ถ้าดอกอะพอวางแล้วมันจะตักเลยช้อนเลยคือไม่ให้มันตกเป็นเม็ดถ้ามันตกถึงพื้นแล้วมันจะเป็นเม็ดใหญ่อย่างนี้
อ๋อ หวาน
อ๋อ
อืม
อืมเกลือ
มันจะเป็น เม็ดใหญ่ๆเลยอะ เหมือน
อันนี้เขาเรียกว่าเป็น
เม็ดคริสตัล
เม็ดนะคะ เรียกเกลือเม็ดเกลือดอกจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
เนี่ยส่วนฝั่งนี้ก็จะ กรอกถุงไว้แล้ว
เกลือประมาณ
ไหนมาจากตรงไหน
เยอะ
อืม
สองเยอะครับ ล้วนเกลือ ที่แบบผม
อันนี้คือกรอกไปส่ง
ใช่ครับ
ขายถุงกี่บาท รู้ไหม
ไม่รู้
อ๋อเราเอาไปส่งงี้ โอ้โห คือเป็นอาชีพหลักเลยเนี่ย
แล้วแล้วอันนั้นคืออะไร
อันนั้นคืออะไรรถมนุษย์หิน
ไม่ใช่
คืออะไรอ่ะ
เครื่องบด
เออเครื่องบด
บดบดพวกนาครับบดนา
อืม
นาเกลือ
นี่เลยผู้เชี่ยวชาญด้านทำนาเกลือ
แนะนำหน่อยแนะนำหน่อย
เนี่ยดู มีแต่เกลือทั้งนั้นเลยเนี่ย เขาจะทำ นาเกลือเป็นหลักเลยอ่ะ มันต่างจากบ้านเราเลยนะ
ต้องตกปลาใช่ไหม
บ้านเรามันจะ มีแต่นาข้าวที่นี่จะเป็นนาเกลือส่วนใหญ่ ก็ดูแบบอลังการเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่อันนี้แหละเอาไปทำปลาร้า
นี่พวกไปทำแบบ ปลาเค็ม
อืม
พวกทำปลาร้าก็จะใช้พวกเกลือที่มันเป็นเม็ด เม็ดเม็ดเกลือ
ถ้าถ้าดอกเกลือจะอยู่ฝั่งนู้นแกตัดขายไปเกือบหมดแล้ว
อืม มันจะไม่เหมือนกันเดี๋ยวจะ
เรียกว่าอันนี้คือ เพราะว่าถ้าร่วงแล้วมันจะเป็นเม็ดเกลือแต่ถ้ามันอยู่ข้างบนอ่ะเขาจะตัดมาเขาเรียกว่าดอกเกลือ
นี่เม็ดเกลือเดี๋ยวจะไป เปรียบเทียบกัน กับดอกเกลือคือมันต่างกันเยอะเลยนะ
ถุงนะถุงเมื่อกี้นี้
ไหนหูเมื่อกี้
ถุงเมื่อกี้ให้ชื่อละนี่
อันนี้อันนี้คือ ดอกเกลือ อันนี้ประกอบอาหารได้นะครับ เห็นไหมมันจะ ไม่เหมือนกันนะครับ นี่คือเม็ดเกลือ ใช่ไหมอันนี้เม็ดเกลือใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
อันนี้เรียกอะไร ไม่อันนี้มาจากนู้น
อันนั้น ก็เป็นเกลือแบบ เกลือแบบนี้ต้องเอาไปบดก่อนมันถึงจะเป็นแบบนี้
อ๋อถ้าเราเอามาบดมันจะเป็นอย่างนี้
ได้ที่เขาใช้กันโรยเฟรนช์ฟรายอ่ะ
อืมโรยเฟรนช์ฟรายโอ้โห โรยเฟรนช์ฟรายเม็ดใหญ่ขนาดนี้เลยอะ
ต้องเอาไปบดก่อนครับ
อร่อยถูกใจไตถูกลืม
ถ้าเป็นถุงแบบนั้นก็ใส่รถกระบะแล้วก็ไปส่งครับส่ง
อืม ส่งให้เขาทำเฟรนช์ฟราย
ไม่ใช่
<coughs> นี่นะครับ ตอนนี้คือบดแล้วโอ้ก็เป็นอีก อีกหนึ่งอาชีพนะครับสำหรับอาชีพทำนาเกลือ น่าจะทำได้ทั้งปีนะครับยกเว้นช่วง ที่ฝนมันตก นะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ให้ดูการ เก็บเกลือ เดี๋ยวเอาเก็บให้เขาคืนก่อน
หนักอยู่เหมือนกันนะเนี่ย